สวัสดีครับผม เอา <laughs> โอ้ยเอามาใส่ISEKIนะครับนี่ วงเท่าไหร่นะพี่น้อย40เนาะ
วง40
เดี๋ยวดูนะวง40นี่ นี่อันนี้กำโค้งนะกำยืด แม่ นี่ เดี๋ยวต้องเลาะนิดนึง หรือทำไมกระดัดขึ้นได้วะพี่น้อยเนี่ย เนี่ยเพราะว่าบางทีเดี๋ยวรอยมันบี้ไปด้วยไง
คว่ำ
ความกำยังไงความเนี่ย
คว่ำมันก่อนโอ้ตกใจห่วงคนนะดิ
โอ้
มันคามยันเลยลงมาที่คลองไม่โคอ่ะ
ใคร อ๋อใครคล่อมใครคนขับ
ตะกัน
ตะกัดเนี่ย
รถตะกัน
อ๋อ ก็อันนี้จะยืดประมาณ4 นิ้วนะครับเนี่ย ยืด4 นิ้วผมว่าเนี่ยดูความสูงกับล้อยางนะครับ ดูนี่รถเอียง <laughs> เนี่ยดูนะครับโอ้โหเดี๋ยววัน <coughs> ลืนเนาะเดี๋ยวรู้เรื่องนะครับเพราะว่าเดี๋ยวผมจะไปลองเทสกันหน้างานเลย นะครับก็ เดี๋ยวนี้จะใส่ขุบย่างนะนบ
ยังกำลังเดี๋ยวต้องรอนี่เสร็จเดี๋ยวไปใส่ผม
อ๋อ เอาได้เลย ก็เดี๋ยวเอากระบงกระบะมาเทียบเลยนะครับว่ามันจะพ้นไหมขึ้นได้ไหมนะครับแต่ว่าได้เหลือๆเลยอย่างเงี้ย <coughs> แต่ว่า เนี่ยหน้าแปลนล้อนะครับISEKIนะครับเนี่ย22 แรงนะครับมันเท่ากับ หน้าแปลนคูต้า3เดี๋ยวคูต้า24เนาะ24ขึ้นไปเลย ใส่กันได้ถึง40แรงเลยนะครับ นะครับแปลนเดียวกันนะครับเนี่ยพอดีเป๊ะเลยครับเนี่ย <coughs> ก็เดี๋ยวกระบะ <coughs> นี่นะครับกระบะก็เดี๋ยวดูก่อนว่ามันจะลอดช่องหรือเปล่านะครับเพราะว่าถ้าลอดช่องเดี๋ยวต้องเอาเหล็กปู ล่างเพราะว่าเดี๋ยวมันจะลงไปในนี้นะครับเดี๋ยวมันจะงัดเวลาเราเดินนะครับ นี่ อันนี้กระบะเตี้ยนะ แต่ผมแนะนำเลยนะเนี่ยครับเนี่ยนี่เลยนะครับกันมันลอดลงมาในช่องนะครับแต่ถ้าแปะอย่างเงี้ยยังไงก็ไม่ลงแน่นอนนะครับ <coughs> ก็ถ้าใครสนใจล้อนะครับก็ทักเข้ามา เดี๋ยวนี้เริ่มฮิตกันแล้วล้อรถไถเนี่ยเดี๋ยวต้องไปหาเป็นงานไปหารถเก่ามาใช้กันอีกนะครับ เนี่ยถ้าใครสนใจนะครับเรื่องราคานี่ก็ทักมาถามมาคุยกันได้นะครับเพราะว่าแต่ละ step เนี่ยมันจะไม่เท่ากันนะครับราคานะครับ ก็อย่างของพี่เขาเนี่ยนะครับวง40เนี่ยสเปคนี้นะครับ ผมขายอยู่ 15,500นะครับตัวนี้นะครับเนี่ยเหล็กหนาๆเลยนะครับ นี่ ดูเลยนะครับ เป็นวงนิ้วนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวให้พี่น้อยเขา <coughs> ดูเรื่องกระบะก่อน เพราะว่าเดี๋ยวมันจะลากไปไม่ได้นะครับโอ้โหแต่ก็ ยกไม่ใช่น้อยเสียนะ
เดี๋ยวลอง เวลาใส่ล้อลองเทสวิ่ง
โอ้โห
เดี๋ยว
ลองเลย
แรงเกินนะดิ
ลองที่ลองคัดพี่ลองคัด
คนขับ <laughs> ลองกันเดี๋ยวเครื่องระเบิด
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
โอ้โดดดีเลยจะได้เลย
เดี๋ยวให้เจ้าของลองเลย ถูกใจนะ
ฮะแต่ลองแกก็ไปตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดดวกอ่ะ เออ มันไม่มีนาแบบใครโอ้โหไอ้นู่นก็อยู่ไกลซะแล้วข้ามไปไม่ได้วิ่งลุยเลย เอาไปติดเลยนะ แต่เรื่องนาน้ำไม่มีเนี่ยไอ้เรื่องห่อดินเนี่ยไม่ต้องกลัวนะครับไม่มีห่อแน่นอนนะครับ
เป็นไง
ล้ม
นี่เรา
เพราะว่าแมลงมันเตี้ย ถ้าเกิดว่าเราได้พวกไอ้ขอนไม้มียังไม่ที่บ้านอยู่น้อย
นี่เยอะแยะแต่ว่าต้องเอา
เอามาสักสองอันเผื่อว่ายกแมลงไง
อืม ท่อนไม้
<coughs> เดี๋ยวตัวเนี้ย เสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะไปลองไอ้ตัว20ไปผมของผมให้ดูนะครับ ว่าจะวิ่งดีไหมเพราะว่าไอ้นี่ลองผมเสร็จแล้วนี่ อันนี้สเปควงเท่าไหร่วะพี่น้อย38เนี่ยเฮ้ย36 36แต่ของผมทำเป็นวงเดียวนะครับ เพราะว่าเปลืองงบประมาณ เพราะว่าถ้าเป็นของลูกค้าเนี่ยเดี๋ยวผมจะทำ2วงคู่นะครับ แต่นี่ผมไปทำ test ให้ดูเฉย เพราะว่าเราไม่ได้ใช้งานนะครับ เดี๋ยวไปทำ test ให้ดูเฉยแล้วก็จะลองใส่วิ่งให้ดู อันนี้ผมใช้ใบบางหมดเลยนะครับนี่ แต่ว่าเป็นใบกว้าง6นะครับ6นิ้วเหมือนกันนะครับ อันนี้ก็ยื่นสีเหมือนกันนะครับ อันนี้ก็สูงอยู่โอ้โหเนี่ย ประมาณราวนมเลยนะครับนี่ โอเคนะครับ เดี๋ยว ขออนุญาต ใส่ล้อแป๊บนึงนะครับ เดี๋ยวมาถ่ายดูอีกทีนึงนะครับ เจ้าของก็ใจร้อนเหลือเกิน <laughs> ไปไง <laughs> ไปไงพอได้ไหม กระแทกไหมไม่ค่อยเท่าไหร่ไม่ค่อยกระแทกเท่าไหร่บ้างไม่ค่อยกระแทกเท่าไหร่ ไม่ค่อยกระแทกเท่าไหร่บ้าง
ไหนนะ
อีล้อเก่าเคยใส่ล้อเหล็กอยู่ใช่ไหม
เนี่ยจะเดินผ้า
กระแทกเขานี่อีก ดูเหมือนเดินไหวเนาะ
เบาไม่ได้ที่เครื่องมันเร็วอ่ะ
<laughs>
เนี่ยเบาสุดเนี่ย
โอ้ กว้างอยู่นะครับนี่ อันนี้ รถเอาไว้เด้อข้างหน้าน่ะ <laughs> แม่
เกียร์หนึ่งไหมเนี่ย
ไหวไหม โอ้แก โอ้ แม่นะบนบกกระดิ่ม พี่นพเกียร์ห้าเลยเกียร์ห้า
ไม่แยกสามเกียร์
โอ้แกกันเนาะ โอ้ยกู โอ้ เดี๋ยว เป็นไงพอได้ไหมเล่า ไปแล้ว เดี๋ยวพี่นพ พอก่อนสายไฟ เป็นไงเอ้า พอได้ โอ้แกก็แน่นอนจริงๆ ฮะถ้าเกิดมันจะหักให้มันหักที่อู่เลยใช่ไหม
หาไม่หักนี่อูดีกว่า ไปอยู่ในเครื่องแล้วงานเข้า
โอ้แน่นอน
แล้วเครื่องมันต้องให้ได้หล่อมันด้วยไง
ไหวไหมหรือมันจะไหวกับล้อยางอีก
ถ้าในเครื่องง่ายก็เร็วดิ
เร็วนะ
เพราะลาดยางเราวิ่งมันเหมือนท่าเกียร์ แต่มันต้องไปลอง
ดูหน้าจะดำลงนิดนึงแต่ว่าลงโคลนหน้าเดี๋ยวเชิด
ใช่ใช่ตรงนี้มันต้องฟังเลยไง
อีจอล้อเหล็กเราอะลงมันอยู่พอดีใช่ไหมมันพอดีใช่ไหมวางมันบกเนี้ย
ใช่ใช่เพราะ
ไม่ค่อยเชิดแล้วเวลาลงนาหรือเชิดเลยล้อนา
นั่นเป็นหน้าเหลี่ยมไง
อ๋อไม่ตีนฉาก
ตีฉาก
โอ้ยนั่นหนักแรงเครื่องตีนฉากอะ
ไม่เราอยากเราฟังแข็งแรงของแนวเชื่อมมันด้วย เรามาตรฐานใช่ไหม
โอ้ไกลไปเถอะวงขนาดนี้เหล็กนิ้วทั้งนั้น <laughs> โอ้โหเดี๋ยวเอาดับเครื่องก่อนนะ ดับไงวะเนี่ย ไม่ยอมดับด้วยเอ้า เดี๋ยวก็วัดลองดูดิว่ามันกว้างเท่าไหร่พี่ ลองวัดดิ หมดเลยสีเสือถลอกก็เลยรอ
โอ้นี่งัดเนี่ย
<laughs> เมตร40ประมาณเนี้ยเนาะ
40
เป๊ะเลยพี่
เอาเลยลองวัดกระบะขึ้นดิ
เฮ้ยกระบะเราเท่าไหร่เมตรเท่าไหร่เมื่อกี้
ที่เมตร7
โอ้
เดี๋ยวมันต้องต่อไหม
เยอะ ไม่ต้องต่อแล้ว พอดีแล้วมั้งเนี่ย
เมตร62
เนี่ยถ้าว่าก่อนอกอะ
ตอนนั้นก็ เมตร67เมตร67
เมื่อกี้เมตรสี่ใช่ไหมพี่มันลงร่องนี้ไหมพี่ลองไหมแต่ลงร่องนี่ตะปูเหล็กเขาเนี่ย
ลงแน่
ลงใช่ไหม
ลง
อยู่แค่ไหนนะอ๋อโอ้ยพอได้อยู่ แล้วก็เอาเหล็กเราแปะล่างแล้วไหมแต่ทะลุไหมหรือแปะบน
แต่ล่างก็ได้บนก็ได้นะ
แปะล่างมันจะหักไหมนะมันจะทะลุไหม
ลองถามช่างนนท์
ฮะ
เดี๋ยวลองให้หน่อยแปลให้หน่อยจะได้ลองขึ้นล้อเลย
แหม อีตอนทำแกก็ไปปูให้เต็มเลย
ซื้อตักมา
อ๋อซื้อเข้ามา
แล้วเป็นปูนนั่นน่ะ
ฮะ
เออ
โอ้ใส่ปูนเลย โอ้โหทุกบอกมันหนักจังวะหน้าเนี่ยโอ้โหแต่มีการบอกมันหนักหน้าเลยเนี่ยว่างั้นนะโอ้โห
ต้องเอากระบะถอยหลังไปโน่น เดี๋ยวให้ช่างนนท์เขาปู
เอาสรุปแล้วล้อโอเคนะครับใช้ได้
เอาแล้วอย่างนี้
แม่วิ่งกันบกเป็นไงวิ่งมา
มันไวมันก็ไวเลย
โอ้
ยกจะไหวไหมหลายๆคนเอาหน่อย
ไหวอยู่บ้าง
มันหนักมาก
ไม่นี่เดี๋ยวนั่งนี่เอา
ใช่เธอยืนท้าย
ไป
เอาลองดินะ
เบาเลยไหม
เธอยืนท้าย ยืนท้ายหน่อย
ไป
แหมก็เล่นอะไรกันไม่ได้แก
จะขึ้นล้อด้วย
โอเคนะครับถ้าเกิดใครสนใจล้อนะครับก็เบอร์โทรนะครับ 0873127989 นะครับโอเคนะครับเดี๋ยวก็ สำหรับวิดีโอชุดนี้นะครับก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับยังไงก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ